เริ่มต้นสร้างธุรกิจง่ายๆ ด้วยเงินลงทุนเพียง สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท อยู่ที่ไหนก็ทำได้บนมือถือด้วยระบบออนไลน์อย่างแท้จริง OK Happy พร้อมที่จะสร้างความสำเร็จให้คุณ ไร้ความเสี่ยง ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องนั่งแพ็คของส่งเอง มีระบบออนไลน์ช่วยในการทำงาน พร้อมคอร์สสอนออนไลน์ฟรี แผนการสร้างรายได้กับ OK Happy ตำแหน่งทางธุรกิจ สมัครสมาชิกฟรี เมื่อซื้อสินค้า หนึ่ง ชิ้น สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท คุณจะได้เป็นตำแหน่ง โอ เค หนึ่ง แนะนำ โอ เค หนึ่ง ครบ สิบ คน คุณจะได้เป็นตำแหน่ง โอ เค สอง แนะนำ โอ เค หนึ่ง ครบ ห้าสิบ คน คุณจะได้เป็นตำแหน่ง โอ เค สาม แนะนำ โอ เค หนึ่ง ครบ หนึ่งร้อย คน คุณจะได้เป็นตำแหน่ง โอ เค Star ช่องทางการสร้างรายได้กับ OK Happy โบนัสแนะนำ ทุกการแนะนำตำแหน่ง โอ เค หนึ่ง คุณจะได้รับค่าแนะนำ สองร้อย บาท ยิ่งแนะนำมาก ยิ่งได้มาก รายได้ไม่มีขีดจำกัด โบนัสบริหารทีมหรือ Matching จากค่าแนะนำ เจ็ด ชั้น รวมจ่ายให้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่ง โอ เค หนึ่ง จะได้รับ Matching หนึ่ง ชั้น ห้าเปอร์เซ็นต์ รับ สิบ บาทต่อกล่อง ตัวอย่างเมื่อเราแนะนำนาย A มา และนาย A ไปแนะนำนาย B นาย A จะได้รับค่าแนะนำ สองร้อย บาท ระบบจะใช้ยอดจากค่าแนะนำของนาย A สองร้อย บาท คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมาคำนวณจ่าย Matching ให้เรา สิบ บาท ตำแหน่ง โอ เค สอง รับ Matching สาม ชั้น ชั้นที่หนึ่ง รับ Matching ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ บาทต่อกล่อง ชั้นที่สอง รับ Matching สี่เปอร์เซ็นต์ แปด บาทต่อกล่อง ชั้นที่สาม รับ Matching สี่เปอร์เซ็นต์ แปด บาทต่อกล่อง ตำแหน่ง โอ เค สาม รับ Matching ห้า ชั้น ชั้นที่หนึ่ง รับ Matching ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ บาทต่อกล่อง ชั้นที่สอง รับ Matching สี่เปอร์เซ็นต์ แปด บาทต่อกล่อง ชั้นที่สาม รับ Matching สี่เปอร์เซ็นต์ แปด บาทต่อกล่อง ชั้นที่สี่ รับ Matching สามเปอร์เซ็นต์ หก บาทต่อกล่อง ชั้นที่ห้า รับ Matching สามเปอร์เซ็นต์ หก บาทต่อกล่อง ตำแหน่ง OK Star รับ matching เจ็ด ชั้น ชั้นที่ หนึ่ง รับ matching ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ บาทต่อกล่อง ชั้นที่ สอง รับ matching สี่เปอร์เซ็นต์ แปด บาทต่อกล่อง ชั้นที่ สาม รับ matching สี่เปอร์เซ็นต์ แปด บาทต่อกล่อง ชั้นที่ สี่ รับ matching สามเปอร์เซ็นต์ หก บาทต่อกล่อง ชั้นที่ ห้า รับ matching สามเปอร์เซ็นต์ หก บาทต่อกล่อง ชั้นที่ หก รับ matching สามเปอร์เซ็นต์ หก บาทต่อกล่อง ชั้นที่ เจ็ด รับ matching สามเปอร์เซ็นต์ หก บาทต่อกล่อง แต้มแลกของรางวัลพิเศษ รายได้ matching ของคุณจะกลายเป็นแต้มสะสมให้ด้วย ซึ่งสามารถนำมาแลกรางวัลต่างๆ มากมาย ตามที่บริษัทจัดรายการขึ้น โดยให้นำแต้มมาแลกในระบบได้เลย เมื่อตัวเราหรือทีมงานมีการรักษายอดซื้อสินค้า ระบบจะคำนวณจ่ายค่าแนะนำและ matching และรับรายได้ให้ตามแผนการตลาดเหมือนเดิม มีรายได้อย่างมั่นคงด้วยการรักษายอดซื้อสินค้าเดือนละหนึ่งกล่องเท่านั้น หมายเหตุ ไม่รักษายอดจะไม่มีรายได้ของวันนั้นๆ และแต้มสะสมจะตัดเป็นศูนย์ทันที